หลังจากที่ได้รับความรู้จากกูรูเน็ตไอดอลรุ่นพี่กันไปเรียบร้อยแล้ว แถมได้กำลังใจจากเหล่าแฟนคลับอย่างเต็มเปี่ยม ตอนนี้ก็ถึงเวลาโชว์ของดีกับงานลองดีในครั้งนี้แล้ว งั้นตอนนี้เราไปกันเลยที่กองถ่ายสกู๊ปรายการ Morning Story กันเลยครับ ดูจากท่าทางของน้องไอติมแล้ว สั่นๆแบบนี้คือสู้ใช่ไหมครับน้อง งานลองดีจริงอยู่ตรงข้างหน้า งั้นอย่ารอช้าไปลุยกันเลยไอ้น้อง
Morning Story ก็เป็นรายการ วาไรตี้รายการนี้จะมีพิธีกรทั้งหมด 4 คนค่ะตอนนี้ที่มาวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นเน็ตไอดอลแบบ ก็ธรรมดาเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักเป็นเด็กๆก่อนอื่นก็คือต้องดึงเขาให้มาเข้ารายการเราก่อนนะว่ารูปแบบรายการเราเป็นแบบนี้นะเราเป็นนำเสนอสกู๊ปแบบนี้นะรูปแบบการดำเนินรายการเป็นแบบนี้ดึงเขาเข้ามาก่อนส่วนเขาจะช่วยได้มากแค่ไหน จะมาเติมสีสันให้รายการแค่ไหนก็คือขึ้นอยู่กับการทำงานอีกทีหนึ่ง ก็มันจะเป็นเหมือนแบบ อีกอาชีพหนึ่งซึ่งแบบว่าไม่ต้องใช้ทุนเยอะแต่สามารถสร้างรายได้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มากับพี่เมย์แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน
แล้วพี่เมย์ก็จะพูดเอง
เนาะประมาณนี้เอาสั้นๆสั้นๆง่ายๆก่อนแล้วกัน แล้วเข้าไปข้างในหรือหนูอยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมไหมล่ะ
ธุรกิจอินเทรน คืนนี้ค่อยอ่านอีกครั้งข้างใน
ไม่ต้องอ่านก็ได้
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องอ่านก็ได้อันนี้เอาแค่หน้าบ้านก่อน คือตอนแรกสุดเนี่ยถ้ามีเมย์คนเดียวเมย์ก็จะอย่างนี้แหละเปิดรายการก็เลยออกมาเป็นสไตล์ของวันนี้ที่น้องเปิดรายการคนเดียวก่อนแล้วเมย์ก็ค่อยมาแอคน่ารักพี่น้องลืมฉันหรือเปล่าเธออะไรอย่างนี้แหมรายการของฉันนะแต่เอาเธอเอาไปเป็นของตัวเองเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นมุกเหมือนเป็นมุกเล็กๆน่ารักน่ารักหน่อย
พร้อม 4 3 2
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่ไอตี
หายใจลึก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่ไอติมเองค่ะ
เอาใหม่
ขอโทษค่ะ
ธุรกิจ
ธุรกิจ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนี่ไอติมเองค่ะ
ลืมพี่ไปหรือเปล่าจ๊ะคือรายการของพี่แหมเนียนเลยนะ
อ๋อ
คุณผู้ชมคะวันนี้เมย์และน้องไอติมนะคะ ซึ่งเป็นเน็ตไอดอลสุดสวยแสนน่ารักค่ะ เราสองคนจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับธุรกิจที่ทำกางเกงยีนให้ขาดแบบนี้ค่ะกำลังอินเทรนด์เลย น่าสนใจไหมจ๊ะ
น่าสนใจมากค่ะ
ค่ะน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านหลังนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
น้องจริง
พยักหน้าค่ะค่ะอะไรบ้างนะมาไอติมกางเกงนี่ทำมีกี่แบบกี่ลายคะ
กางเกงที่ทำมีกี่แบบกี่ลายคะ
อ่ะเมย์
แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าจะสั่งอะค่ะต้องไปติดต่อได้ในช่องทางไหนคะแอบเห็นนะว่าน้องไอจีไม่ใช่น้องไอจีน้องไอติมก่อน
อุปกรณ์
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถามนี่ใหม่
อืม
แล้วก็เลือกหรือเลือกลายที่หนูเลื่อนดูเมื่อกี้เอาแบบนี้ค่ะอะไรเงี้ย
ค่ะ พี่เมย์แบบนี้สวย
ค่ะ
แบบนี้ค่ะ
เอาแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
แบบนี้ค่ะ
ไม่อัน
พี่อัน
กิจให้ดูก่อน
โหพอได้ทำก็รู้เลยค่ะว่ายาก
อ่ะไอติมถามก็ได้
แล้วให้หนูถามหลังหรือถามก่อน
ให้น้องถามก่อนเดี๋ยวเมย์เขาถามเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเมย์ก็จบ
พี่หนูถาม
พิธีกรในความคิดกับของจริงนะคะต่างกันมากค่ะ สิ่งที่คิดไว้ก็คือพิธีกรเป็นงานง่ายๆนี่ใครก็ทำได้ ก็แค่อ่านสคริปต์มานั่งสัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ก็เสร็จ แต่พอมาเจอในสถานการณ์จริงเนี่ยเรารู้ได้เลยว่า เวลาเขาให้มาน้อยนะ ให้เวลาเตรียมตัวน้อย 1 คือเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง 2 คือมีไหวพริบอะค่ะคำที่พี่แย้สอนก่อนมาลงสนามจริง ก็ต้องมั่นใจหนูก็แบบมั่นใจ แต่พอไปเจองานจริงๆมันความมั่นใจมันหดลงเยอะค่ะ การเป็นพิธีกรจริงๆเนี่ยคือเราต้องทำการบ้านมาล่วงหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลย เพราะเราสามารถจะตั้งประเด็นได้หลาย ๆ อย่างทำให้การทำงานราบรื่นค่ะ
เรียกได้ว่าทำออกมาได้ในระดับที่น่าพอใจเลยนะครับน้องไอติม แต่จบการถ่ายทำแล้วไม่ได้หมายความว่าจะจบภารกิจลองดีเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาแล้วที่น้องไอติมของเราจะต้องมาฟังคอมเมนต์จากเหล่าทีมงานผู้ผลิตรายการกันก่อน โดยงานนี้ขอมอบหน้าที่ให้เป็นโปรดิวเซอร์ผู้ควบคุมการผลิตรายการ Morning Story ผู้ที่จะเห็นรายละเอียดและข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะได้ on air จริงอย่างชัดเจนที่สุด งานที่ทำในวันนี้จะผ่านมาตรฐานของพี่ๆทีมงานหรือไม่ และมีเรื่องไหนต้องปรับปรุงแก้ไขอีกมาเอาใจช่วยน้องไอติมกันนะครับ
พี่ชมเรื่องของลุคสดใสหน้าตาน่ารัก เนาะดูแบบว่า active ดูกระตือรือร้นที่จะทำงานทีนี้พี่ติงมากๆเลยพูดเร็วหนูเป็นพิธีกรหนูต้องพูดให้ชัดสิ่งที่พิธีกรต้องมีเลยพี่ว่าเรื่องไหวพริบนะพี่ว่ามันเป็นของแต่ละคนนะต้องอ่านเยอะๆอ่านเยอะๆดูเยอะๆถ้าอยากจะเป็นพิธีกร เนาะก็ลองเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ลองดูพี่เมย์ลองดูพี่ๆทีมงานปรึกษาดูแล้วก็ดูว่าเราควรจะปรับปรุงตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาปรับปรุงแล้วก็ซ้อมซ้อมบ่อยๆยิ่งซ้อมบ่อยก็เราก็จะคล่องเอง ก็เห็นความตั้งใจนะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นพิธีกรสองคนหรือเปล่าก็เลยแบบกลัวจะเองจะหายไปด้วยก็พยายามที่จะถามอะไรขึ้นมาแต่ก็อาจจะแบบว่าก็ยังเกรงใจอยู่น้องก็โอเคถือว่าเป็นการทำงานครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็โอเคที่จริงอยากให้น้องดึงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมาก่อนน้องตั้งใจแต่ว่าอาจจะขอหักในเรื่องของแบบว่าไม่ได้เรื่องของคำพูดเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยให้แปะแล้วกัน
และหลังจากที่เราได้รับฟังคอมเมนต์ต่างๆ จากผู้ผลิตรายการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลารับชมผลงานของตัวเองในฐานะผู้ชมกันบ้าง งานนี้ถ้าอยากรู้ว่าการเป็นพิธีกรภาคสนามของน้องจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ก็ต้องมาฟังการคอมเมนต์จากผู้ชมรายการที่ดูรายการอยู่หน้าจอ งานนี้จะรุ่งหรือร่วงต้องมาเอาใจช่วยกันแล้วครับ
ค่ะน้องเขาก็ดูสดใสดีค่ะ แต่พิธีกรอีกคนนึงเขาก็ออกจะเด่นกว่าน้องเขาก็ดูเขินๆนิดนึง น่าจะไปฝึกการแสดงออกนิดนึง แล้วก็พูดให้เก่งๆขึ้นนิดนึงค่ะ
ความรู้สึกในการถ่ายนะคะ เครียด ตื่นเต้น กังวล ประหม่า กลัวไปหมดอะค่ะ อยากย้อนเวลากลับไปก็คืออยากจะคุยกับพี่เมย์ให้มากกว่านี้อะค่ะ คือด้วยความที่เวลามันเร็วอะไรอย่างนี้ แล้วก็เรายังใหม่ เรายังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย มันเลยพลาดหลายจุดอะค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งงานลองดีของเด็กเน็ตไอดอลจากเด็กที่กล้าแสดงออกพกความมั่นใจมาแบบเต็มร้อยจนเรียกได้ว่าเป็นเน็ตไอดอลวันนี้เธอได้ลองเอาสิ่งที่ชอบมาเปลี่ยนเป็นงานที่ใช่ อย่างงานพิธีกรภาคสนาม ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจ และท้าทายความสามารถของเหล่าวัยรุ่นที่มีความฝันจริงๆ หากนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปฝึกฝนอย่างเข้มข้น บวกกับใจรักและความพยายาม พี่เชื่อว่ามีงานอ้าแขนรอรับน้องอีกเพียบ จับตาดูเธอคนนี้ให้ดีๆแล้วกัน ชื่อน้องไอติมอาจแจ้งเกิดในนามพิธีกรชื่อดังในอนาคตก็เป็นได้ และคราวหน้าเราจะเปลี่ยนจากความชอบมาเป็นงานที่ใช่เรื่องอะไรนั้น ต้องกลับมาติดตามในรายการลองดี ทุกวันเสาร์เวลา 8:30 น.ทางช่องวัน และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ www.facebook.com/longdee และสามารถดูย้อนหลังได้ที่ www.okmd.tv สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ
Try out, try out, okay. Try out, try out all day. Try out, try out, okay. Try out, try out all day. Try out, try out, okay. Try out, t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 ry out all day. Try out, try out all day. Try out, try out, okay. Try out, try out all day. Try out, try out, okay. Try out, try out, try out, try out. Try out, try out all day. Try out, try out, okay.
กลับมาต่อยอดความคิดจากไอเดียสู่สิ่งสร้างสรรค์ Where Inspiration Begins ครั้งที่ 2 กับแนวคิด Hipsternomics ส่งคลิปอาชีพที่คิดว่าใช่ โดนใจฮิปสเตอร์ชิงรางวัลรวม 50,000 บาท ถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2558 ที่ www.okmd.tv.